ทุกคนครับ ทุกคนครับ ดูดิครับ ยอดวิวมันไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคน2 ชั่วโมงแค่900วิวครับทุกคนครับยอดวิวพี่มันตกมากเลยอ่ะคนดูดูไลค์ดี150ไลค์โอ้โหปกติ1 ชั่วโมงจะถึง 1,000 ไลค์นะครับทุกคนครับยอดวิวพี่ตกมากเลยนะครับก็ฝากไปดูคลิปนี้กันด้วยนะครับโอ้เศร้าเลยท่านผู้ชมท้อเลยอ่ะ ก็ไปดูคลิปของเรากันเลยครับ โอเคครับ <coughs> โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมังเซอร์ Channel นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ทุกคนครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่ม โอ้โห เสียงโคตรเยอะเสียงโคตรดังโอ้โหทุกคนครับนี่ไงพี่จะมาสุ่มเนี่ย คาตานะโคลันโดพี่จะมาสุ่มเนี่ย คาตานะโรนัลโดทุกคนก็ทุกคนครับคือพี่ไปสุ่มรหัสแฟนพี่มานะครับประมาณ 1,000 เพชรนะครับมันได้ตัวละครไม่ใช่มันได้ท่าใหม่เลยครับท่าซูนะครับมันจะเป็นท่าแบบโรนัลโดที่แอคท่านะครับทุกคนครับโคตรเท่นะคือพี่ไปสุ่มรหัสแฟนพี่แค่1,000 เพชรแม่งได้โคตรคุ้มเลย แค่1,000 เพชรมันออกง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับออกเนี่ยออกอะไรไอวออะไรไม่รู้โอ้โหเยอะแยะเลยแล้วก็แบบว่าทุกคนครับครั้งนี้นะครับเห็นรหัสแฟนพี่มาออกของนี้แล้วใช่ปะพี่ก็จะมาลองรหัสตัวเองนะครับว่ามันจะออกของดีหรือไม่ท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยนะครับกดไลค์เยอะๆนะครับพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับทุกคน ก็มากันเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ท่านผู้ชมครับทุกคนครับเนี่ย หุยโคตรเท่เลยนะครับปืนใหม่ Arc Battle Begin นะครับอ่านถูกไหมวะก็ทุกคนครับมีอัคสวยนะครับพี่ลองสุ่มไปแล้วนะครับมันได้1 วันมันก็เท่นะแต่พี่ไม่ค่อยชอบเล่นอาร์คเลยครับเพราะว่าพี่ก็ไม่สุ่มนะครับก็ทุกคนครับถ้าใครสนใจกิจกรรมนี้นะครับก็มาสุ่มกันได้เลยนะครับมาไฮไลท์ของเราเลยนะครับท่านผู้ชมครับไฮไลท์ของเราแล้วหล่อทุกคนครับคาตานะใส่ฟ้าสีม่วงลายโรนัลโดนะครับลายโคนโดดิเรียกว่าเมื่อแต่พูดโรนัลโดอะไรก็มันโคนโดนะไม่ใช่โรนัลโดนะท่านผู้ชมนะ มามีสูตรนะครับกด1 ครั้ง2 ครั้งแล้วก็กด3 1 1 2นะครับ
What the fuck?
ครั้งที่2ไปเฮ้ยมาครับพิเศษครับท่านผู้ชมครับไปกันเลย โอ้โห คมนะคมนะ มาดูครับครั้งที่2นะครับทุกคนครับโอ้โห ไปกันเลย โอ้โหเอามาทำไมเฮ้ย เอามาทำไมทุกคนครับ กระทะเอาสเก็ตบอร์ดมาทำไมอ่ะพี่ไม่ค่อยอยากได้ทุกคนครับพี่อยากได้อันนี้เนี่ย อันนี้เปล่าเนี่ยเอาท่าก็ได้เอากระทะก็ได้ไม่ก็เอาไอวอลก็ได้ครับพี่ไม่เคยมีของสักครั้งเลยอ่ะ มาเลยเอาเลยไม่ต้องลีลา โอ้โหท่าอะไรวะเนี่ยเต้นจนหยดสุดท้ายโอ้โหสวยนะก็ได้อยู่นะ มา เพิ่งได้รหัสมาก็แบบจะมา สร้างแม่งเถอะ เฮ้ย โอ้โห มันก็คุ้มอยู่นะทุกคนครับพี่ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะไม่คุ้มนะเพราะว่า สำหรับพี่มันคุ้มนะครับเพราะว่าพี่ยังไม่มีสักท่าเลยนะครับ มา ก็คุ้มอยู่นะเนี่ย โอ้โหโคตรคุ้มเลย ทุกคนครับ <laughs> ได้ท่าสู้เฉยโอ้โห โอ้โหทุกคนครับคือแบบพี่ก็ได้ท่าโดรันโดแล้วอะครับนั่งๆมีตัวเดอร์แล้วก็มีท่าด้วยอะครับทุกคน <laughs> ออกง่ายจริงนะครับรหัสแฟนพี่ก็มีท่านี้เหมือนกันนะครับของเยอะมากแล้วก็รหัสนี้พี่ก็มีเหมือนกันนะครับทุกคน เฮ้ยออกง่ายจริงนะครับ เฮ้ยโคตรคุ้มเลยโอ้โหแม่งราคาก็เพิ่มขึ้นด้วยนะเนี่ยเฮ้ยที่มีส่วนนะครับทุกคนครับคือเราต้องปลอมตัวเป็นโคโน่นะครับทุกคนครับคือว่าถ้าเราแต่งตัวเป็นโคโน่แล้วมันก็จะแบบมีโอกาสที่เราจะได้ดาบโคโน่นะครับเพราะว่ามันคือโคโรโน่นะครับ โอ้โห คือแบบว่าช่วยกดไลค์คนละไลค์ด้วยนะครับทุกคน โอ้ย เกลือยาวเพชรกู เฮ้ยทุกคนครับมันกินเพชรพี่ไปแล้วอะ ดูทุกคนนี่ครับ ครั้งสุดท้ายใช่ไหมมันจะได้ของพิเศษนะทุกคนครับ คือพี่ตั้งงบไว้แค่ 1,000 เพชรนะครับแต่พี่ใช้ไปแล้ว 1,500 เพชรอะทุกคนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เอาได้แล้วเหรอ10 ครั้งเองนะ ทุย เอาทุกคนครับพี่ก็แคปให้ลูกแคร์ดูนะ ทุกคนครับก็แบบ อะไรครับนี่นะผู้ชมครับก็ได้ของดีนะครับทุกคนครับเฮ้ยมันโคตรสวยเลยนะทุกคนนะ โอ้โหถ้าพวกนี้ได้ของถาวรก็ได้ลองว่าวเลยนะ มันก็ดีนะครับ บอกเลยว่าเป็ดรวย ไหนวะไหนวะเฮ้ย ทุกคนครับก็ดูดิครับพี่ก็ได้แบบบอกแล้วทุกคนครับให้เราแต่งตัวโคโน่นะครับมันก็จะได้มานะ ที่จริงก็ถ้าเราสุ่มครบ10 ครั้งมันก็ได้นะจริงๆจริงๆนะแต่มันก็ดีนะครับทุกคนครับ โอ้โหแต่ก็ของดีนะ เฮ้ยทุกคนครับเฮ้ยเท่นะเท่นะดูนะทุกคนดูเฮ้ยสวยนะทุกคนครับรีบไปสุ่มกันเลยนะครับคาตานะสายฟ้าโคโน่นะครับทุกคนครับ เฮ้ย มา กดหน่อยละกัน มาทุกคนครับเราก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับทุกคนครับเฮ้ย แอคไปเลยละกันเฮ้ย อ้าว ปัง นี่ แม่งโคตรเท่ทุกคนครับเขาจะบังกล้องเราทำไมกันเนี่ย เฮ้ย ทุกคนดูดิคานะเราคานะครับ โคตรเท่ ไปกันเลยครับทุกคนครับ ดูนะครับเฮ้ย มาดิคานะคานะ เอ้ยอ้าว ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยคานะทั้งเกมทุกคนครับแอคก่อนแล้วกันเอ้ย แม่ เอ้ย เอ้ย เอาโดนลัดคิว โอ้โห เฮ้ยตัดตัวนึง
Always do it on my own, so I gotta get through it.
อัดตัวนะ วัน
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself intact.
เฮ้ยนี่แน่
Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts.
โอ้โหแตกเกาะแตกเลยทุกคนครับไว้ใช้ไม่ได้นะเกาะเนี่ย ทุกคนครับพี่ขอตาสุดท้ายนะครับพี่จะบุกเข้าไปแล้วใช้ skill โคโน่แล้วก็ยิงนะครับ
Head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
มาทุกสองทางเลยมาโดนลุมสัก ขนาดเนี้ย
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I
เฮ้ยลง
let me in, let me in, yeah.
โอ้ทุกคนไม่ไหวจริงว่ะเอ้ย ไม่ไหวเลยทุกคนครับมา โอ้โหโอ้เห็นไหมโดนลุมโอ้โหจบคือด้วยครับพี่มาแบบคนเดียวแต่มาโดนลุมได้ไงก็ทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับแบบว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะฮะก็ฝากคอมเมนต์มาให้พี่ดูด้วยนะครับพี่ขอตัวไปนะครับทุกคนครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับพี่ขอไปแล้วครับทุกคนครับบ๊ายบายครับทุกคนครับรัก FC ทุกคนนะบ๊ายบาย หันไปไหนวะเนี่ย